มีท่านผู้เจริญไปด้วยปัญญาคนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ถ้าพูดให้ถูก มหาวิทยาลัยไม่ใช่เส้นชัย แต่คือจุดออกตัวสู่การแข่งขันต่างหาก วันนี้เป็นวันฝึกงานวันแรก เอาหน่อยเว้ยเจ <laughs> ได้เวลาเฉิดฉายแล้วเว้ย ได้เฉิดฉายสมใจยังอะ ตอนนึกว่าจะได้จับกล้องจัดไฟถ่ายอะไรเท่ๆ ทำไมได้มาฝึกเก็บสายไฟวะเนี่ย นี่คือโต๊ะทำงานของผม ตอนแรกก็คิดว่ามันจะมินิมอลเหมือนใน Pinterest แต่ความจริง แม็กซิมัมว่ะ พรุ่งนี้แล้วสินะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่จะได้จับกล้องจัดไฟถ่ายงานจริงๆ ได้เวลาเฉิดฉายจริงๆแล้วเว้ย เมื่อกี้พี่เขาสอนว่า การจัดไฟไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิค แต่เป็นเรื่องของมุมมอง เมื่อกี้กูมืดแปดด้านเลย เวลาที่ช่างภาพอยู่หลังกล้อง เหมือนทั้งโลกหยุดนิ่ง ตั้งแต่ลูกค้าบอกว่า
น้องครับ รบกวนเปลี่ยนสี background ให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
ตอนนี้มีคำพูดเป็นร้อยเป็นพันคำ ถ้าจะพูดออกมาคงกินเวลานานแน่ๆ ผมจึงกลั่นออกมาเลยคำเดียว
ครับ
ผมได้เรียนรู้ว่าการเป็นช่างภาพไม่ใช่แค่ตั้งกล้อง กดถ่าย แต่คือการทำให้ภาพที่ลูกค้าคิดเกิดขึ้นจริง แล้วมันต้องดีกว่าที่เขาคิดด้วย ผมถือคติไม่มีใครเก่งที่สุด แต่ทุกคนเก่งในแบบของตัวเอง เราไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างในวันเดียว เพราะบางที พี่เขาก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ตั้งแต่ฝึกงานมา ผมไม่ได้แค่เรียนรู้วิธีถ่ายภาพ แต่ผมได้เรียนรู้ว่าภาพที่ดี มันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ต้อง พูดอะไรบางอย่าง เป็นไงโคตรเท่ อ่านมาจาก Twitter ความเหนื่อยที่ไม่ได้สูญเปล่า คือความเหนื่อยที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ขอบคุณหน้าฟีด Twitter ที่มีแต่โค้ดสู้ชีวิตว่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมผมต้องเริ่มจากการเก็บสายไฟ มันก็เหมือนการสร้างบ้านอะถ้าไม่มีฐานที่ดี บ้านก็จะไม่แข็งแรงพอ ถ้าฐานดีพอ เราก็ต่อเติมหรือพัฒนาทักษะที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น และการฝึกงานครั้งนี้ ไม่ได้ทำให้ผมเป็นช่างภาพมืออาชีพในทันที แต่ทำให้ผมเชื่อว่าสักวัน ผมจะไปถึงตรงนั้นได้